สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกับผมในช่องSRINÙMนะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม PES2021 กันอีกแล้วในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ Scout บอลขาวฟรีนะครับ ไปดูกัน เราไม่พูดเยอะนะครับเราเข้าเรื่องกันเลยนะ Scout บอลขาวนะครับ สิ่งที่เราจะใช้ก็คือ นี่ครับ Scout CB 1 อัน
I feel so alive.
Scout ball control 1 อัน
Never felt this way before.
ถ้าแบบนี้มันจะมี2คนนะครับให้เราเนี่ยเติมอายุ 24 เข้าไปนะ อันนี้มันอายุ 21 นะครับคนนี้อายุ 34 นะ เพราะฉะนั้นเราต้องเติม U24 ลงไป นี่ครับ กดดู และนี่ครับ เหลือ1คนแล้ว เป็นดาวรุ่งด้วยนะ ถ้าเราเปิดคนนี้ได้3ครั้งเราก็จะไปเทรดได้นะเปิดไปเลย สเกลนี้ก็ได้จากการเล่นนะเตะนั่นเตะนี่หมดนั่นหมดนี่ก็ได้มาแล้ว ก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ไปประมูลไปอะไรนะครับ แล้วเราก็ไปเทรดบอลขาวได้เลย ได้แล้ว1ตัวนะ เปิดอีกครับ ball control U24 นะ นี่ครับ ตัวที่2นะ จัดมา ต่อไปตัวที่3นะครับ สเกลเยอะเหลือเกินนะ CB Ball Control และ U24 นะ
Bright lights, they put me in a daze, and I can't
จัดไปครับ
think about the way that you move around up and down on that stage. It's your future vibes. Bright lights, they put me in a daze, and I can't stop but think about the way that you
ทีนี้เราก็เอาไปเทรดนะ
down on that stage. It's your
แต่ผมยังไม่มีตัวที่อยากได้นะเดี๋ยวขอไปหาดูก่อนนะครับ นี่นะครับ เยอะแยะเลยนะ บอลขาวโหดๆก็มีนะครับพวกดาวรุ่งนะค่าพลังสูงสุดเนี่ยของบอลขาวอยู่ที่89นะครับ ก็ไปหาดู นะ รู้สึกเหมือนว่าจะเป็นตำแหน่ง RB นะ ที่ค่าพลังเยอะสุดนะ นี่ครับเป็นนักเตะคนนี้นะ อาคิล่านะ อายุ 17 ปี อาเลียนซ่า ลิมา ประเทศเปรูนะ ลีกไหนเนี่ย กดไป คนไหนเนาะนี่ครับ คนนี้ครับ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 89 นะ อากิล่านะ อายุ 17 ปี ถ้าใครอยากได้ก็มาเทรดเอาเลยนะครับ ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีสปีด 80 นะ ดุดัน 76 แล้วก็สปีดต้น 77 ดูสกิลครับเยอะแยะ Fighting Spirit Interception Man Marking Step On Ball Control นะ Cut Behind Turn แล้วก็ Marseille Turn นะ Playing Style จะเป็น Offensive Fullback หรือว่า Back จอมบุกนะครับ คนนี้ค่าพลัง 89 เลย จากประเทศเปรูนะ แต่ผมยังไม่เทรดหรอกครับ ขอไปคิดดูก่อนนะว่าจะเทรดดีไหมคนนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ